ตะลึงทั้งไอจีลุคใหม่ในบทเมียน้อย ล่าสุดแพทริเซียตัวร้ายแห่งเกมรักทรยศ พร้อมเข้ากองถ่ายประกบแอนอนันดา ถือเป็นละครอีกเรื่องที่แฟนๆให้ความสนใจอยากติดตามชมสำหรับเกมรักทรยศ หรือที่รู้จักในชื่อ The World of Married เวอร์ชันไทย ซึ่งนำแสดงโดยแอนทองประสม อนันดาเอเวอริงแฮม และแพทริเซียกู๊ด ซึ่งล่าสุดเริ่มเดินเครื่องถ่ายทำกันแล้ว โดยในส่วนของแพทริเซียที่ต้องมารับบทบาทสุดท้าทาย เป็นภรรยาน้อยตัวร้ายนั้น ล่าสุดมีการเปิดเผยภาพลุคแรกในละครออกมาแล้ว กับสีผมทองสุดเผ็ด ดึงออร่าให้สาวแพทดูสวยโดดเด่นมากขึ้นไปอีก และสำหรับบทบาทในเรื่องเจ้าตัวบอกว่าดีใจมากที่จะได้ร่วมงานกับนางเอกในดวงใจ อย่างแอนทองประสม เลยเวิร์กช็อป และนี่หนูก็ไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมอย่างหนัก พยายามทุกวิถีทาง เพราะหนูอยากไปถึงกองแล้วไม่อยากให้มีอุปสรรคเยอะ มันต้องค่อยๆปรับด้วย และดูว่าตัวละครคนอื่น เขาตีความออกมาเป็นยังไง นี่คือทีมเวิร์กอีกอย่างหนึ่งที่น่าตื่นเต้น ตอนนี้แพทก็ทำได้แค่เตรียมในส่วนของตัวเอง พอถึงวันจริง เราก็ต้องปรับให้เข้ากับทุกคนหน้าเซตสำหรับละครดราม่าสุดเข้มข้นเรื่องเกมรักทรยศ ที่คัดแปลงมาจากละครโทรทัศน์อังกฤษเรื่อง ด็อกเตอร์ Foster และเวอร์ชันเกาหลีคือ The World of the Married ซึ่งนำแสดงโดยแอนทองประสม อนันดาเอเวอริงแฮม และแพทริเซียกู๊ดร่วมด้วยชาตโยโดม ฮิรันยัตทิติ และรินลณีสีเพน ออกอากาศทางช่อง สาม เอช ดี ล่าสุดมีการเปิดเผยภาพของแอนทองประสม กับบทบาทคุณหมอเจน หรือบทบาทคุณหมอจีซอนอู จาก The World of the Married ยิ่งได้เห็นภาพ ยิ่งทำให้แฟนๆ ตั้งตารอ และคาดหวังกับผลงานเรื่องนี้ของแอนอย่างมากมาย และเชื่อว่าฝีมือการแสดงของแอนจะไม่ทำให้ผิดหวัง เวอร์ชันเกาหลีคือสุดมาก แต่เชื่อว่าแอนทองประสมเอาอยู่ เชื่อในฝีมือพี่แอนค่ะ พอเป็นแอนที่มารับบทนี้ ส่วนตัวรู้สึกว่าตอนจบจะออกมาไว้ใจได้ในแบบของแอน ชอบเรื่องนี้ ชอบแอน หวังว่าบทจะไม่แสดงออกมากแบบละครไทยๆนะ คุณหมอเจนเล่าได้ถึงบทมาก รอชมแอนทองประสมค่ะ เกาหลีจะดูไม่เยอะเรื่องเสื้อผ้าหน้าผม แต่ของไทยดูแล้วไม่น่าจะทำให้สามีนอกใจ เป็นหมอแต่งเยอะไป ดูเกาหลีสองรอบไม่อยากเปรียบกัน ต้องบอกว่าภาพและข้อความที่แอนทองประสมเลือกมาใช้ในการพูดถึงงานละครล่าสุดที่เธอร่วมแสดงเข้ากับเรื่องเกมรักทรยศมาก และนั่นก็ทำให้เพื่อนพ้องน้องพี่และแฟนนานุแฟนพากันมาแสดงความเห็นทั้งฝนสนันทชาติที่มากับภาพอิโมจิแทนความรู้สึกขณะนัดนิสามณีบอกเขินครับผม